ตอนที่ 8 สเปอร์เลนสกี้กำลังทานมื้อเช้าในห้องอาหาร แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เรามีปัญหา เสียงปลายสายรายงาน เราหาตัวรัตเทอร์ฟอร์ดไม่เจอ มันเกิดขึ้นได้ยังไง ให้สองคนจับตามองอพาร์ตเมนต์ของเขา คำสั่งฉันไม่ชัดหรือไง ชัดครับสองคนเฝ้าสังเกตการณ์คนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส เธอได้รับข้อความจากรปภ.ให้ช่วยโทรเรียกแท็กซี่สักคัน แล้วรัตเทอร์ฟอร์ดหายไปได้ยังไง เจ้าหน้าที่อาวุโสรายนั้นบอกรปภ.ให้ทำตามนั้น แท็กซี่คันที่สองมาถึงในเวลาเดียวกันรปภ.ปฏิบัติตามคำสั่ง รถปฏิบัติการทั้งสองคันถูกใช้งานที่จุดซุ่มโจมตี เธอคิดว่าถ้ารปภ.ไม่เรียกแท็กซี่ให้รัตเทอร์ฟอร์ดจะออกวิ่งไปเรียกเองหรือใช้รถส่วนตัวของเขา ซึ่งจะทำให้สถานการณ์แย่ลงกว่าเดิม แล้วมันผิดพลาดได้ยังไง ผมไม่รู้ว่ารปภ.หรือบริษัทแท็กซี่ทำให้มันพัง เพราะมีแท็กซี่คันเดียวที่ไปรับรัตเทอร์ฟอร์ด ยืนยันได้ไหมว่าอย่างน้อยเราก็รู้เลขทะเบียน ยืนยันได้แน่นอนครับ ทั้งเลขทะเบียน ลักษณะรถและภาพถ่าย รัตเทอร์ฟอร์ดแจ้งจุดหมายปลายทางหรือเปล่า เขาดูไม่ชอบใจเท่าไหร่ แต่ก็แจ้ง สนามบินแนชวิลล์ ไม่นะ สเปอร์เลนสกี้ผุดลุกขึ้น ต้องไม่ปล่อยให้รัตเทอร์ฟอร์ดขึ้นเครื่องบิน นั่นจะเป็นหายนะที่แท้จริง เจ้าหน้าที่สองคนที่จับตามองความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ที่ไหน ยังอยู่ระหว่างทางไปสนามบินครับ ผมทำแบบนี้เพื่อสมดุลของทีม เนื่องจากสถานการณ์เร่งด่วน ผมจึงเรียกพวกเขาออกจากจุดซุ่มโจมตี ดี คอยรายงานความคืบหน้าให้รู้ด้วย อยากได้ยินว่าขัดขวางรัตเทอร์ฟอร์ดสำเร็จ สเปอร์เลนสกี้นิ่งไปอึดใจ เดี๋ยว แล้วชายเร่ร่อนสถานะเป็นยังไง ยังไม่ชัดเจนครับ การรายงานความคืบหน้าจำต้องล่าช้าไปบ้างหลังถูกนำตัวออกจากศาลเขายังไม่ถูกส่งมาตอนที่ทีมถอนตัว ผมเห็นว่าการหาตัวรัตเทอร์ฟอร์ดสำคัญมากกว่า เขาอยู่ที่ไหน ปลายสายเงียบครู่หนึ่งแล้วตอบ นั่นเป็นอีกอย่างที่เราไม่รู้